สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครอยากเติมคุกกี้รันแบบเติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากเติมแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android พี ซี iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รันสองจอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ สาม เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ กด skill ต่อเนื่องให้หมดเลยนะครับ skill จบกระโดดสามจังหวะเก็บหมีลุงด้านบนนะครับ รีบกระโดดสองจังหวะแบบไวๆสองครั้ง กระโดดหนึ่งจังหวะเข้ากองเยลลี่ หลังจากนั้นให้กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ คุกกี้บินถึงสิ่งกีดขวางด้านหน้าแล้วกด skill หนึ่งครั้ง คุกกี้บินถึงสิ่งกีดขวางอันที่สองแล้วกด skill หนึ่งครั้งนะครับ เก็บลูกไฟแล้วกด skill หนึ่งครั้งครับ กระโดดสองจังหวะแบบไวๆทุกแถวหมีลุงนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะ บินขึ้นให้อยู่ระดับรังอันที่สองนะครับ พอดูดหมีลุงแล้วก็ปล่อยเข้า bonus time ให้ไวที่สุดนะครับ รอสัตว์เลี้ยง skill ก่อนนะครับ แล้วค่อยกด skill คุกกี้ให้หมดเลย กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ เยลลี่กองสองให้กระโดดหนึ่งจังหวะที่เหลือวิ่งปกตินะครับ กระโดดสองจังหวะเก็บหมีลุงนะครับ กด skill ให้หมดเลย skill ใกล้จบกดปุ่มกระโดดค้างไว้แล้วกระโดดยื้อสองจังหวะนะครับ ลงแท่นแล้วรีบกระโดดหนึ่งจังหวะนะครับ ตอน skill นะครับให้วิ่งด้านล่างแล้วกระโดดสองจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ เลือดเหลือหนึ่งไปศูนย์กระโดดยื้อสองจังหวะครับ skill ใกล้จบกดปุ่มกระโดดค้างไว้แล้วกระโดดยื้อสองจังหวะครับ